ฝ่ายแพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิก ขอเชิญ อาจารย์แพทย์ บุคลากรฝ่ายแพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิก พยาบาลและบุคลากรฝ่ายอื่นๆ ที่สนใจเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการใช้งานโสตทัศนูปกรณ์สำหรับการจัดการเรียนการสอน วันพุธที่ 5 มิถุนายน 2567 ระยะเวลาการอบรม 8.30 น. ถึง 16.30 น. ณ ห้องประชุม 101 ชั้น 1 อาคารเกษตร สนิทวงศ์ วิทยากรโดย 1. คุณประเสริฐ ต่อวงษ์ เจ้าหน้าที่โสตทัศนศึกษา 6 ฝ่ายวิชาการและวิจัย 2. คุณธีระยุทธ์ หมันหลี เจ้าหน้าที่โสตทัศนศึกษา 5 ฝ่ายแพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิก 3. คุณสิทธิยาภา ธัญสิทธิ์ เจ้าหน้าที่โสตทัศนศึกษา 3 ฝ่ายแพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิก ลงทะเบียนเข้าร่วมอบรมได้ที่ https://ly/cc kymmz สอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณสิทธิยาภา ธัญสิทธิ์ เจ้าหน้าที่โสตทัศนศึกษา ฝ่ายแพทยศาสตรศึกษาชั้นคลินิก ชั้น 1 อาคารเกษตร สนิทวงศ์ โทร 66187